พลังงานของหินเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับแบบพวกฮวงจุ้ยหรือเปล่า
ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว The Seed คู่หูก้องโลกฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
แต่ว่ามารายการบ้านอิ่มสุขนะฮะหนึ่งสิ่งเลยที่ต้องถามแขกรับเชิญคือเรื่องของฮวงจุ้ยถามทั้งสองท่านก่อนครับรู้จักไหมครับฮวงจุ้ยคืออะไร
สายมูเตลู
อ๋อ อ่ะไม่เป็นไรความคิดของเราอ่ะพี่มาวินครับ
เป็นเรื่องความเชื่อมั้งครับ
ถูกต้องครับเป็นเรื่องของความเชื่อที่มีทั้งไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ก็แบบใสๆครับวัยเด็กเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะน่ารักมากๆครับพวกคุณจะต้องมีคำถามไปถามท่านอาจารย์พรหมยานครับเตรียมคำถามไว้หรือยังครับ
หนูกับพี่มาวินนะคะตกลงกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ว่าจะถามเรื่องเดียวกันค่ะ
อืม
พี่มาวินถามเลย
พิซซ่าถามเลย
เกี่ยงกันเหรอพี่ถามเองนะ ถามเรื่องอะไรครับ
หนูจะถามเรื่องหินค่ะเพราะว่าพี่มาวินชอบหินค่ะว่าพลังงานของหินเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับแบบพวกฮวงจุ้ยหรือเปล่า
คำตอบนี้เนี่ยพี่จิมตอบไม่ได้ครับต้องไปถามท่านอาจารย์พรหมยานพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับพี่มาวินครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วสวัสดีอาจารย์พร้อมกันครับหนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับน้องมาวินนะครับน้องพิซซ่าแล้วก็ดีเจเจมนะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์ครับขอคำตอบให้กับพี่มาวินและน้องพิซซ่าหน่อยครับ
สำหรับเรื่องของหินนะครับหรือเรื่องการบูชาหินที่เป็นมงคลเนี่ยต้องบอกว่าศาสตร์เนี้ยมีความเชื่อมายาวนานแล้วนะครับจะสังเกตคนสมัยโบราณเนี่ยเขานำหินที่เป็นสีๆเนี่ยมาเย็บเป็นเครื่องประดับซึ่งต้องบอกว่าพลังของหินเนี่ยมันก็คือพลังของธรรมชาติแหละครับศาสตร์เรื่องของการบูชาหินเนี่ยถ้าคุณเองมีความเชื่อและความศรัทธาและมีความสบายใจนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ส่งเสริมในเรื่องราวต่างๆที่มีความเชื่อด้านนั้นและก็ควรจะศึกษาหาความรู้ในความเชื่อที่เหมาะกับวันเกิดหรือราศีเกิดหรือถ้าเกิดจะนำหินเหล่านี้มาประดับตกแต่งที่บ้านออฟฟิศที่ทำงานต่างๆก็ควรจะเลือกหินที่ส่งเสริมในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเสริมดวงในเรื่องนั้นๆเช่นเดียวกันฉะนั้นถามว่าเรื่องหินเนี่ยมีประโยชน์หรือมีอิทธิพลกับเรื่องความเชื่อไหมคำตอบคือมีผลครับถ้าคุณมีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของการบูชาหินที่เป็นมงคลเหล่านั้นครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับได้คำตอบไปแล้วนะฮะเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะนี่ชอบหินนะฮะเดี๋ยวพี่เจมส์ขออนุญาตเลียนแบบแล้วกันนะต่อไปเนี่ยก็จะสะสมพลังงานดีๆสะสมหินแบบพี่วินเหมือนกันนะครับ